สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ติดตามอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะจับไพ่ใบไหนนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จับไพ่จรของวันนี้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงบางคนนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้สูง เชื่อมั่นในตัวเองสูง ทำงานกับใครก็จะเข้ากับผู้ร่วมงานไม่ค่อยได้ บางคนก็จะโดนใส่ร้ายใส่ความในที่ทำงานนะคะ อาจโดนจ้องจับผิดนะคะ ต้องระมัดระวังมีปัญหากับเจ้านายหรือผู้ใหญ่ ต้องลดอีโก้ลงบ้างนะคะ ระวังของสูญหายนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ยังติดขัดนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ก็จะโดนผู้ใหญ่ขัดขวาง ควรระมัดระวังคำพูดไว้บ้างนะคะ เรื่องโชคลาภนะคะไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าจะซื้อนะคะ ซื้อเลขอะไรนะคะ ก็อย่าคิดเยอะนะคะ เราก็ตัดสินใจซื้อไปเลยนะคะ ตัวเดียวหางเดียวนะคะ ถ้ามันจะถูกมันก็ถูกค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ